ศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทกรนะครับประจำปีการศึกษา 2563 คู่แรกระหว่างเรียนท่าข้ามพิทยาคมจากชลบุรีนะครับเจอกับอัสสัมชัญธนบุรีก็เกมผ่านมา 13 นาทีเศษนะครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาล่าช้าเพราะว่า ติดขัด ทางเทคโนนิดหน่อยนะฮะ มีปัญหาเรื่องของระบบไฟแต่ว่าตอนนี้แก้ไขเรียบร้อย มาดูเกมกันเลยครับท่าข้ามในชุดสีน้ำเงินนะครับแชมป์กลุ่ม A ขณะที่อัสสัมธนในชุดสีแดงนะครับ เข้ารอบมาในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม B ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เพจส่องกล้องบอลไทยของเราจะไลฟ์สดตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายเลยนะครับอยู่กันยาวจนถึง 5 โมงเย็นเลย เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวไปดูรายชื่อก่อนนะครับ11คนแรกของทั้ง2ทีมทางฝั่งท่าข้ามนะครับในชุดน้ำเงินผู้รักษาประตูอนุชิตทวีศรีนะครับที่เหลือมีกิติกรเขตพาราตะวันจันทเสนจักรพงษ์แสนมหุงพานุพงษ์ทองแม้นสราวุฒิสวรสพีรวัตรล่าแหล่งนะครับพันธมิตรประพันธ์วรากรทองใบนาชนกกลิ่นหอมแล้วก็ธนชัยนาถธนกุลนะครับวันนี้ไม่มีกสิดิตกาลสินที่ติดโทษแบนจาก2ใบเหลืองสะสมนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือฉันมงคลเรืองธนโรจน์ไม่มีชื่อตัวจริงตัวสำรองว่า ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วนะครับขึ้นชุดใหญ่ของทีมชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูจังหวะนี้ของท่าข้ามวรากรได้ยิงด้วยซ้ายเบาเกินไปครับ จังหวะยิงบอลมันสุดเท้าไปแล้วครับก็เลยไม่ผ่านมือ แต่วิ่งไปเอาบอลให้ โอกาสยิง ยังมีไม่เยอะนะครับไม่ว่าเกมจะสูสีกันก็ตามก็แบบจังหวะแบบจับแจ้งนี่ยังหากันไม่ได้นอกจาก โอกาสของวรากรก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ยิงแต่เบาเกินไปแล้วเข้าในกรอบเขตโทษ ยังสกัดออกมาได้แล้วเป็นบอลของอัสสัมธน จ่ายยังติดจะยังได้อยู่นะครับ เล่น 1-2 อ้าวเข้ามาสวยในกรอบเขตโทษตวัดหักกลับมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดศีรษะผู้เล่นของโรงเรียนท่าข้ามครับแบ็คขวา โอ้โดนบอลเนี่ยโดนหน้าเต็มๆเลยครับ ต่อบอลกันสวยมากครับอัสสัมชัญธนบุรีแล้วได้ อยู่กับสองกล้องบอลไทยไลฟ์ฟุตบอลกรมพละ ไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยครับ4คู่เราจะไลฟ์กันทุกคู่เลย ขึ้นมาด้านขวาครับ ครอสไปตรงกลางแล้วเอาออกมาเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ อัสสัมชัญธนบุรีได้ประตูขึ้นนำครับจากผู้เล่นหมายเลข10นะครับ พงศพนศแก้ววิเชียร โอ้จังหวะเปิด ของหมายเลข19ครับอาทิตย์บัวงามแล้วก็ให้กับ พงศพนศ โขกไปในจังหวะที่ผู้รักษาประตูเดินออกมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ครอสไปตรงกลางแล้วเอาออกมาเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ อัสสัมชัญธนบุรีได้ประตูขึ้นนำครับจากผู้เล่น มาผิดจังหวะครับออกมาไม่ถึงบอลเอาละครับอัสสัมชัญธนบุรีได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่26โอ้นี่45นาทีครบแล้วแต่ว่ายังมีแรงวิ่งกันอยู่เลยครับผู้เล่นทั้งสองทีม ธนาคาร ออกไปแล้วโอ้โหพี่ได้สวยมากแต่ว่าก็ยังซ้อนได้ดีครับผู้เซนเตอร์ของทางอัสสัมชัญธนบุรี ตัวเบันเริ่มเลยครับกองหลังของอัสสัมธนเขี่ยวข้างไป มันก็เลยทำให้45นาทีไม่ได้ไหลต่อ ก็อยู่ในช่วงการทดเวลา2นาทีในครึ่งแรกนะครับ โคเทงลงไปรอด่าลูกที่ขออภัยลงไปรอเตรียมแก้เกมในครึ่งหลังแล้วนะครับ ดูท่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครึ่งแรกโอกาสน้อยมาก ดูตรงนี้ก่อนครับท่าข้ามเปิดขึ้นมาผู้รักษาประตูอุ้ยวันนี้เนี่ยรับกระชอก 2-3 ครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังดีที่ไม่มีผู้เล่นท่าข้ามอยู่แถวนั้นนะครับ ผู้รักษาประตูของอัสสัมชัญธนบุรีณัฐวุฒิแพงกระโทก เปิดยาวขึ้นมา เจอชิงหม่งไว้ได้แล้วบอลยังไม่ออกครับ ธนาคารเตะอัดใส่โค้ชเลยครับน่าจะมีอะไรในใจกันหรือเปล่า แล้วได้ทุ่มด้วยครับโอ้ ได้เตะอัดใส่โค้ชระบายแล้วก็ยังได้ทุ่มอีก ต้องรีบแล้วครับบอลในช่วงทดเวลาเหลือนาทีเดียวเท่านั้น ธนบุรีเล่นกันได้ดีมากแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกนะครับอัสสัมชัญธนบุรีได้ประตู นำท่าข้ามอยู่1-0นะครับลูกโหม่งรวมแล้วเนี่ยก็เป็นอัสสัมธนที่ดูจะทำได้ดีกว่าในจังหวะสุดท้ายนะครับ มีเปลี่ยนตัวหรือว่ายิงยัดมาเลย พันธมิตรครับอยู่ที่บอล ซอยยิกๆเป็นโรเบโตคาร์ลอสเลยครับแล้วก็เปิดมาตรงนี้ไปนู่นเลยครับ เพื่อนขึ้นไปรอกันอยู่ 4-5 คน จะมองค้อนก็กลัวเสียมารยาทครับมองตรงๆเลยกันเล่นอะไรของมึงเนี่ย อุตส่าห์วิ่งขึ้นไปรอลุ้นในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าเปิดยาวบอลออกหลังไปเลย ชลาใส เฉพาะตรงที่นั่งพาง โอ้ร้อนเหลือเกิน ธนทนทิ้งไปที่ว่างไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะตรงนี้ 50-50 แต่ว่าอนุชิตออกมาถึงบอลก่อนบอลยาวเท่าไหร่ครับเซตบอลสั้นๆขึ้นมา แย่งมาได้สวย เลี้ยงตัดเข้ากลางแต่ว่าโหเพื่อนข้างบนน่ะเจอ คุมโซนเอาไว้หมดเลยครับต้องใช้บอลยาวไปทางด้านซ้ายยืนโล่งอยู่แล้วมีธงล้ำหน้าครับไม่ได้เช็คตัวเองครับ ธนาคาร ชอบชื่อมากครับคนนี้ธนาคาร คือเลือกได้เลยครับว่าจะเป็นกสิกรหรือกรุงศรีแล้วกระชากมาตรงนี้เจอสไลด์ออกข้างไปแล้วเจ็บด้วยมีผู้เล่นอัสสัมธนเจ็บอยู่ทางมุมนี้คนหนึ่งแต่ทางนู้นจะบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งกูมีเรื่องก่อน อากาศร้อนๆนะใจเย็นๆหนูๆให้ความเก๋าเป็นหน้าที่ของปลาอย่างเดียวน้อง ผู้ตัดสินดูเหตุการณ์ก่อนตรงนู้นมีอะไรไหมไม่มีมาดูตรงนี้ครับเป็นตะคริวไปแล้ว ทางด้านของวิภูโคชวงศ์นะครับ มีอาการบาดเจ็บ ทางนู้นยังมีเรื่องกันไม่จบเหรอครับเนี่ยนั่งกินน้ำไป 2-3 อึกแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรครับเคลียร์กันได้กลับมาเล่นกันต่อ แล้วจ่ายเข้ามาตรงกลาง พลิกไม่ได้ครับแล้วถ้าข้ามเอาทางขวาโล่งเลยเอาแล้วครับทางด้านของพีรวัตรเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงตรงนี้ปัดออกมาแต่ว่าไม่เป็นบอลของท่าข้ามครับไม่เป็นใจเท่าไหร่ โอ้โหแบ็คซ้ายหายไปไหนครับน่าจะเป็นทางด้านของวิภูครับที่ออกไปปฐมพยาบาล โอ้โล่งเลยครับพีรวัตรแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยิงไม่ดี เกือบไปแล้วครับเกือบตีเสมอได้แล้วท่าข้ามแล้วตรงนี้ไปยันผู้ตัดสินให้ฟาวล์ โอ้เหม่อนิดเดียวครับอัสสัมชัญธนบุรี ไม่รู้ว่าไม่ทันระวังหรือเปล่าว่าเพื่อนออกไปปฐมพยาบาลแล้วไม่ได้ยืนประจำการอยู่ทางแบ็กซ้ายนะครับ พีรวัตรแอบอยู่คนเดียวยืนยิ้มรอเลยครับ ยังดีที่จังหวะสุดท้ายหลุดเข้าเขตโทษแล้วว่ายิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับไปตรงตัวณัฐวุฒิ ฟรีคิกเปิดยาวขึ้นมาครับ ชิงหม่งไว้ได้ขนานเส้นมา วรากรในกรอบเขตโทษมี 2-3 คนแล้วเปิดมานี้โอ้โหลึกเกินไปครับ ยังตามไปเก็บบอลเล่นต่อได้ครับ แต่เจอหลังคาบังมองไม่เห็นทำอะไรอยู่จ่ายย้อนกลับมา คืนกลับมาก็เจออัสสัมธน บีบกันเร็วมากครับ แล้วตรงนี้ได้ฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ย้อนหลัง วิภูยกไปตรงกลาง ไม่ เข้ามือด้านของอนุชิตครับพลิกมาสวยออกทางด้านขวาที่พันธมิตรจี้ตัว มาสองแล้วแต่ว่าจ่ายมาตรงนี้ชิงเล่นได้ก่อนครับ พีรวัตรแล้วเข้าเขตโทษโดนเสียบจุดโทษครับโอ้โห โรงเรียนท่าข้ามได้ลูกจุดโทษครับ พีรวัตรล่าแหล่งครับโอ้โหเลี้ยงเข้าเขตโทษตรงนี้แล้วเจอกองหลังของอัสสัมชัญธนบุรี เข้าสกัดไม่โดนบอลครับไม่ต้องเถียงด้วย โอ้ผู้เล่นทั้งสองทีมก็ ผู้เล่นของอัสสัมธนก็ยอมรับเลยครับฟาวล์ตรงนี้เนี่ยชัดเจนเหลือเกินผู้ตัดสินให้ลูกจุดโทษเอาแล้วครับ ได้ลุ้นประตูตีเสมอครับท่าข้ามพิทยาคม ดูอีกทีครับเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษ ดูครับจุดโทษของเรียนท่าข้ามนะครับ วรากรทองใบครับดาวซันโวรายการนี้7ประตู ดวลกับณัฐวุฒิครับเท้าซ้ายของวรากรวิ่งเข้ามายิงติดเซฟของณัฐวุฒิแต่ว่าซ้ำลูกนี้ไม่เหลือครับ1-1ครับ ท่าข้ามพิทยาคมตีเสมอได้แล้วนาทีที่69ครับ แล้วเป็นประตูที่8ของวรากรในรายการนี้ครับดาวซันโวของรายการ โอ้ยิงทีแรกไปติดเซฟครับ
วรากร
แต่ว่ายัง เร็วพอที่จะตามซ้ำดูดีครับยิงไม่ดีนะครับจุดโทษเข้าแทบจะตรงกลางเลยแต่ว่าบอลมันไม่ไปไหนครับถ้าจะไหลมาถึงเท้าของวรากรตามซ้ำอีกทีไม่เหลือนะครับ ณัฐวุฒิอุตส่าห์เซฟได้แล้วเอาแล้วครับเกมกลับมาเสมอกันที่1-1แล้วครับ จุดโทษเนี่ยตามกฎแล้วถ้ายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูเนี่ย คนที่ยิงสามารถซ้ำได้นะครับแต่ถ้ายิงไปโดนเสาหรือคานแล้วเด้งออกมาเนี่ยคนที่ยิงจุดโทษคนนั้นจะซ้ำไม่ได้ในทันทีนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ณัฐวุฒิผู้รักษาประตูของอัสสัมธน ปัดออกมาแล้วก็ทำให้วรากรสามารถซ้ำได้เอาละครับ 1-1 เปิดมานี้แฮนด์บอลนับได้ลูกฟรีคิก ต้องดูว่าอัสสัมธนจะเสียกระบวนหรือเปล่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เกมค่อนข้างดีเลยครับ มาพลาดเสียลูกจุดโทษซึ่ง ก็ต้องชมเกมรุกของท่าข้ามนะครับที่พยายามลำเลียงบอลต่อบอลกันเข้ามาแล้วสุดท้ายก็เรียกจุดโทษได้ ได้ลุ้นต่อจากฟรีคิกครับ ก็มาแล้วถ้าเสมอยิงจุดโทษเลยนะครับไม่มีต่อเวลาพิเศษ เอาละครับฟรีคิก อ๋ออยู่เล่นลูกสวนลูกนี้วรากรยิงเรียบร้อยครับ2-1ครับโรงเรียนท่าข้ามได้ประตูขึ้นนำวรากรทองใบครับโอ้โห ลูกสูตรครับ ห่างกันเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับ โอ้ได้ประตู2ลูกเลยครับท่าข้าม
โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมชลบุรี
โอ้ดูครับฟรีคิกเล่นลูกสูตรครับไปออกันอยู่เยอะแล้ววรากรโอ้โหสลัดตัวประกบมาได้สวยครับแล้วอัดด้วยซ้ายข้างนั้นเต็มข้อเลย ตัวที่ประกบวรากรก็ไม่ทันคิดแหละครับวรากรจะเล่นสูตรนี้ครับ ฉีกตัวเองออกมารอที่ตรงจุดโทษแล้วก็ยิงเน้นๆเข้าไปเลย ครับมาดูฟรีคิกของทาง โรงเรียนท่าข้ามนะครับระยะ25หลาได้ อยู่ที่บอลเป็นพันธมิตรกับอีกคนหนึ่งน่าเป็นวรากรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับวรากรยังมายืนคุยกับเพื่อนอยู่ตรงกลางสนามอยู่ ลุ้นทำประตูแต่วรากรไม่ได้ไปลุ้นด้วยนะครับ ทิ้งข้างหลังไว้4คนนะไปดูฟรีคิกของท่าข้ามปั่นลูกนี้อ๋อน่าจะรู้เลยครับว่าเพื่อน คนนี้น่าจะยิงบอลเบิร์ด ก็เลยไม่ได้ไปลุ้นทำประตูด้วยครับวรากร ยิงข้ามคานออกไปนะครับเป็นทางด้านของตะวันจันทเสน พี่น้องมาดูเกมที่สนามเนี่ยก็ มารับ ของจากทางแพนได้นะครับวันนี้นำมาแจกให้กับทุกท่านด้วยเป็นแมสเป็นหน้ากากนะครับ แล้วตัดเข้ากลางตรงนี้ยิงด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อยเลยครับ3-1ครับกิติกรเขตพาราโอ้โหแบ็คขวา เลี้ยงจากขวาตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงด้วยซ้ายไม่เหลือครับ3-1โอ้โรงเรียนท่าข้าม
ผู้ประตูให้กับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมชลบุรีได้แก่หมายเลข 2 กิติกรเขตพารา
ช่วงพักครึ่งน่าจะโดนโค้ชเฮง หูชาไปพอสมควรเลยครับครึ่งหลังกลับมาเล่นดีมากดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้จากแบ็คขวาตัดเข้ากลางครับเล่นเป็นสุรีเลยครับ โอ้แล้วยิงด้วยซ้ายหักข้อ บอลเสียบเสาครับณัฐวุฒิผู้รักษาประตูอัสสัมธนพุ่งสุดตัวก็ไม่ถึงแล้วครับ ต้องชมตัวที่วิ่งฉีกไปด้วยก็เลยทำให้เซนเตอร์ของอัสสัมธนบุรีเนี่ย ไปพะวงตัวนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ช่องตรงกลางเปิดกว้างแล้ว กิติกรก็เลยจัดเลยครับ ตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงเข้าไป 3-1 ครับ ท่าข้ามพลิกขึ้นนำ ตัว2คนครับอัสสัมชัญธนบุรี
3 ออก 14 เข้า
เปลี่ยน 13-14 เลยครับ
17 ออก 22 เข้า
วิภูช่วงหลังเนี่ยเสียบอลบ่อยครับตัวถอดออกแล้วแล้วก็ส่งพิรพัฒน์เที่ยงแท้ลงมาแทน แล้วก็อีกคนหนึ่งถอดกฤษณะเปรมชื่นออกนะครับเอา ธีรพัฒน์นันทโก